เจ้าแมวน้อยผู้ที่แสนอยากรู้อยากเห็น กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าที่สวยงามแห่งหนึ่ง มีแมวน้อยตัวหนึ่งชื่อเดมี่อาศัยอยู่ เดมี่เป็นแมวน้อยผู้ที่ช่างมีความอยากรู้อยากเห็นมาก และกระตือรือร้นที่จะสำรวจป่าอยู่เสมอ วันหนึ่ง ขณะที่เดมี่ออกไปสำรวจ เขาได้พบกับถ้ำขนาดใหญ่ที่มืดมิด เขาไม่เคยเห็นถ้ำนี้มาก่อน เดมี่ค่อยๆเดินไปยังปากถ้ำ แล้วหยุดคิดอยู่ครู่หนึ่ง พร้อมกับพึมพำกับตัวเองว่า เอ๊ะ ข้างในนั้นจะมีอะไรไหมนะ เราจะเข้าไปสำรวจดูสักหน่อยดีไหม เมื่อเจ้าแมวน้อยคิดเสร็จ ก็ทนต่อความอยากรู้อยากเห็นของตัวเองไม่ได้ เจ้าแมวน้อยจึงรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี ตัดสินใจค่อยๆย่องเข้าไปในถ้ำเพื่อดูว่ามันเป็นอย่างไร ความกล้าที่เดมี่มียังคงผลักดันให้เขาค่อยๆก้าวขาไปเรื่อยๆ แต่ในถ้ำแห่งนี้มันทั้งมืดมิดและชื้นแฉะ เจ้าแมวน้อยก็ยังอดที่จะนึกกลัวขึ้นมาไม่ได้ เดมี่ได้แต่บอกกับตัวเองว่า ความกลัวคือสิ่งที่เราสร้างขึ้น จงเอาชนะมันให้ได้นะ เจ้าแมวเหมียว ก้าวต่อไปนะ ขณะที่เขาเดินลึกเข้าไปในถ้ำ เขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากความมืด มันมีเสียงดังหึ่งๆ ก้องกังวานไปทั่วทุกบริเวณ เดมี่เดินไปพร้อมกับขาที่เริ่มสั่นเล็กน้อย แต่ความอยากรู้อยากเห็นทำให้ดีขึ้น และเขาก็เดินต่อไป ในไม่ช้า เดมี่ก็ได้เดินมายังจุดจุดหนึ่งในถ้ำ ที่ตอนนี้พอจะมีแสงจากพระอาทิตย์ลอดผ่านช่องว่างเข้ามาบ้างเล็กน้อย พอจะทำให้มองเห็นต้นตอของเสียงแปลกๆ ที่เดมี่ได้ยินในตอนแรกแล้ว จากนั้นพวกมันค่อยๆปรากฏตัวให้เห็น เดมี่ได้พบกับฝูงค้างคาวที่สร้างบ้านอยู่ในถ้ำ บางตัวก็ห้อยหัวลงมา บางตัวก็กำลังบินเล่นกันอย่างสนุกสนาน เดมี่หยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง จึงมีค้างคาวผู้ใจดีกล่าวทักทายเธอ สวัสดีเจ้าแมวน้อย พวกเราคือครอบครัวค้างคาว ยินดีต้อนรับสู่บ้านของพวกเรานะ พวกเราดีใจมากที่เธอมาเยี่ยมเรา เจ้าแมวน้อยทั้งดีใจและประหลาดใจ ที่ได้พบกับค้างคาวผู้เป็นมิตร ในแบบที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน จึงได้กล่าวทักทาย พร้อมกับแนะนำตัวเองกับครอบครัวของค้างคาวว่า สวัสดีจ้า ฉันชื่อเดมี่ ยินดีที่ได้รู้จักกับครอบครัวพวกท่านนะ ค้างคาวทุกตัวต่างดีใจและกล่าวต้อนรับเธอ เดมี่ประหลาดใจที่เห็นค้างคาว และได้ตระหนักว่าพวกมันไม่น่ากลัวเลย พวกเขาเป็นมิตรมาก และครอบครัวค้างคาวยังเชิญเขาให้ไปทานอาหารเย็นด้วยกัน เดมี่ตื่นเต้นมาก และตอบรับคำเชิญนั้นทันที เดมี่ใช้เวลาในการทานอาหารเย็นและผูกมิตรตลอดทั้งคืนกับค้างคาว ทำให้เกิดช่วงเวลาดีๆซึ่งกันและกัน เขาได้เรียนรู้ว่า แม้ว่าพวกเขาจะแตกต่างจากตัวเธอเอง แต่พวกเขาก็ยินดีที่จะเป็นเพื่อนกับเธอ เดมี่เรียนรู้ด้วยว่า สิ่งสำคัญคืออย่าตัดสินใครหรือบางสิ่งเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอก ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เดมี่และค้างคาวก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดต่อกัน พวกเขามักจะพบกันในถ้ำและเล่นด้วยกัน เดมี่มีความสุขที่ได้รู้จักเพื่อนที่แสนวิเศษ และรู้สึกขอบคุณสำหรับความอยากรู้อยากเห็นของเขา ที่ทำให้เขาได้ค้นพบเพื่อนแบบค้างคาว